วันนี้ปลานาตัวนี้มาอัดแล้วนะครับผมท่านผู้ชมดูนะครับ เหยื่อมันนะครับผมนะนาตัวนี้อัดด้วยตัวนี้นะครับเมื่อกี้ตัวใหญ่นะตัวนี้น่าจะประมาณโลโลสามโลสี่นะจะได้นะครับจัมโบ้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้ปลานาตัวนี้มาจัดนะครับเนี่ยเหยื่อมันนะครับผมเหยื่ออื่นไม่ปลามาเลยนะครับวันนี้ปลามาก็มันไม่กินนะครับนะ ปลามาไม่กี่ตัวนะครับผมนะเป็นยังไงบ้างครับผมทำวันนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสุดยอดนะอืมตัวใหญ่เป็นเพื่อนบ้างตกใจไหมตอนนั้น ตกใจนะถึงหน้ามืดเลยนะ เออ
ปากซิปเลย
ปากซีดเลยเหนื่อยข้าวไหม <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับผมนะตัวนี้โดนแล้วครับผงแดง แดงจัมโบ้เลยนะครับท่านผู้ชมนอน เบรกเบรกอ่อนเป็นเบรกอ่อนนิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบรกอ่อนนิด โอ้ยเดี๋ยวย่อย นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมหลังจากที่เราผงแดงใหญ่กินไปนะครับเรามาพักกันก่อนนะครับผมนะ ให้นาตัวนี้ทำการกินข้าวยำกันก่อนนะครับ <laughs> ตัวนี้อาจจะโตเลยครับได้ประมาณโลสามโลสี่ได้มั้งครับหรือไม่ก็โลครึ่งนะครับประมาณนี้เยอะไปก่อน <laughs> โอเคผมกินข้าวยำก่อนครับ มาดูนะครับนอน อย่างใหญ่ของนาตัวนี้นะครับ นะผมได้แดงสองตัวนู้นเล็กๆนะครับไม่ถือว่าใหญ่นะครับแต่ของนาตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมนี่นั่นนะ อะไรนี่ ผมว่าประมาณราวๆโอ้ อยากกินได้นะประมงเขานะครับของนาตัวนี้ได้ประมงตัวนะครับผงแดงเยอะ ของผมแดงสองตัวนู้นนะครับเล็กๆนี่เลยนะเล็กๆก็แค่ได้นะประมาณเจ็ดแปดขีดนะครับเจ็ดขีดได้แล้ว นี่ของนาตัวนี้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ซาที่ประมาณโลโลครึ่งได้ เนาะนอน โอ้ยนะตัวนี้เดี๋ยวผม ครับท่านผู้ชมเนี่ยครับมาดูนะครับว่าที่ผมเคยทำเหยื่อไว้สมัยก่อนนะครับท่านผู้ชม นะ ที่เราเคยเอาน้ำมันพืชนะครับมาใส่ ในนี้นะครับวันวันนั้นผมทำวันที่สี่มกรานะครับที่ผมเข้าไปเช็คใน TikTok นะครับ นะตอนนี้เหยื่อทุกตัวก็ยังเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะ ยังไม่ขึ้นสนิมยังตาเบ็ดก็ยังแวววับเหมือนเดิมเลยนะครับสปิดติงได้ไม่ขึ้นสนิมนะครับท่านผู้ชม นะครับเหตุผลที่ยังไม่เดี๋ยว นี่ก็ผ่านไปประมาณสี่เดือนแล้วนะครับสามสี่เดือนแล้วนะครับตาเบ็ดทุกตัวยังไม่ขึ้นสนิมนะครับสปริงยังไม่ขึ้นสนิมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันมีข้อดีนะครับที่ว่าเราใช้น้ำมันพืชช่วยนะครับ ปลาก็ยังกินเหมือนเดิมนะครับผมไม่เกี่ยวกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะมาตีเหยื่อปลอมให้เราล้างออกก่อนนะครับ นะ ถ้าเราไม่ล้างออกเนี่ยเดี๋ยวมันติดน้ำมันพืชนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยยังกินเหมือนเดิมนะครับเออยังไงนั่นเหมือนเดิม ตาเบ็ดยังไม่วับเลยนะครับผม ถึงทำให้เราประหยัดต้นทุนนะครับแล้วก็เราไม่เสียไอ้ตาเบ็ดที่มันดีๆไปนะครับ จริงๆแล้วมันมันตาเบ็ดมันไม่ได้ขึ้นสนิมครับมันเป็นเพราะว่า สปริงครับสปริงมันเป็นรอยครับแล้วก็ตาเบ็ดมันเป็นรอยถึงมันพาสนิมมาขึ้นพอมันเกาะจากตัวสองตัวสามตัวถึงมันจะแพ้เชื้อครับ ติดกันไปหมดเลยนะครับ ติดสนิม แต่แต่ในการเก็บก็คือแล้วนะเราต้องล้างให้ดีนะครับท่านผู้ชมนะล้างให้แห้งแล้วก็เอ่อเคลือบไอ้นะไอ้น้ำมันพืชเอาไว้นะครับแต่พอก่อนจะใช้งานเราก็ล้างโอ้นะครับผม ยังเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมดูนั่นนะ นะครับนะ ยังไม่มีสนิมมาเห็นเลยนะครับผ่านไปสามเดือนว่าแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมข้อดีนะครับ ก็มีข้อดีผมก็มาบอกกันต่อนะครับผม ขอบคุณมากนะครับเพื่อใครที่ทำตามนะครับใช้น้ำมันพืชชะโลมนะครับ โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทิปหน้านะครับผมวันนี้ซาเซียสละมาแค่นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมท่านผู้ชมนะ อืม เดี๋ยวมันทำเรื่องนะครับไททันนะครับผม โอเคครับ